ฟิล์ม ธนภัทรแจงสัมพันธ์คู่จิ้นประกาศชัดๆ ตอนนี้มีสาวคุยเรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ซึ่งตกเป็นข่าวกระแสข่าวการพัวพันกับเรื่องราวความรักที่จบลงของนางเอกคู่จิ้นสาวอย่างปรางกัญญ์ณรัณไปหยกๆแต่ล่าสุดพระเอกหนุ่มอย่างฟิล์ม ธนภัทรก็ออกมาเคลียร์เรื่องนี้แบบชัดเจนว่าสถานะกับปรางยังคงเป็นพี่น้องกันนั่นเอง ซึ่งหลังจากที่ละครจบได้ไม่นานขึ้นในเรื่องอื่นๆที่จะทำให้ความพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ยังคงเป็นพี่น้องเหมือนเดิม ขอบคุณแฟนคลับที่ติดตามเชียร์กันด้วย ซึ่งตัวเองก็ได้ยอมรับตรงๆว่าได้มีคนคุยแล้วเป็นสาวนอกวงการนั่นเอง ซึ่งส่วนตัวก็ไม่ได้มีสเปคอย่างชัดเจน ซึ่งสาวคนดังกล่าวก็ไม่ได้มีจุดที่จะหาเหตุผลว่าทำไมถึงยอมคุย ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มศึกษากันมาเรื่อยๆ ยังไม่ขอระบุสถานะว่าเป็นแฟนกันแล้วหรือยัง